เอ้าหุยหุยหุยเอ้ยไม่ได้ไล่ควายค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ให้กำลังใจอยู่นะคะอย่าท้ออย่าท้อใครที่ชอบกีฬา adventure ต้องมาประลองกำลังกับสายน้ำที่ทีลอซูนี่แหละค่ะ เริ่มจากระดับ 1-2 ล่องแก่งแม่กลองไปชมน้ำตกทีลอซูที่ทั้งงามและยิ่งใหญ่อลังการติดอันดับ1ใน 6 ของน้ำตกที่สวยที่สุดในโลกนี่ถ้าเอื้อมมือไปอีกนิดนะคะจะจับรุ้งได้เลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ล่องทีลอจ่อมาผ่อน้ำตกงามแต่งามว่าก็เขาเป็นของดีที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากเจ้า คำเตือนผู้ที่ไปล่องแก่งทีลอซูในช่วงหน้าน้ำควรว่ายน้ำแข็งจิตใจและร่างกายก็ต้องแกร่งด้วยอย่าลืมอ่านคำเตือนก่อนล่องแก่งและเตรียมถุงดำไปใส่ขยะด้วยใส่ไม่พอใส่ตัวเองเข้าไปอีกใส่เพื่อนเข้าไปอีก